ครับต่อไปก็คือการนำ decoder ไปใช้งานนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันของ decoder เนี่ยมันทำอะไรได้หลายอย่างเลย อย่างแรกก็คือการเลือกนะครับข้อมูลนั่นเองนะครับ ถ้ามันมีหลาย ๆ ข้อมูลเนี่ยเราก็เอามันไปเลือกข้อมูลได้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวจะได้ดูตัวอย่างต่อไปเนาะ อันนี้อีกอันหนึ่งก็คือไป activate โมดูลอื่น ๆ นะครับ ก็จะทำให้โมดูลเหล่านั้นเนี่ยทำงานครั้งละโมดูล ก็ทำให้สอดประสานกัน เรียกว่าการ synchronization นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามันเอามาสามารถสร้าง Boolean function เหมือนกับ Basic Gate นะครับ ก็เอามาสร้าง Boolean function ได้นะครับ แต่ก็แนวคิดวิธีการสร้าง Boolean function ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างแรกที่เรามาดูก่อนว่ามันสามารถเอาไปเลือกข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ได้ยังไงนะครับ สมมติว่าเรามีตัว2 to 4 decoder อยู่ตัวหนึ่ง input x 2 บิตเนาะมี enable นะครับ output แต่ละตัวไป activate tri state buffer ตัวหนึ่ง นั่นหมายความว่าไอ้ buffer 4 ตัวเนี้ยก็จะ active ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ถ้า x เท่ากับ 1 1 เราก็จะได้ว่า y 3 ก็จะ active ถ้า y 3 active มันก็จะมาเปิด gate ให้ d3 ออกไปก็คือ a ก็จะเท่ากับ d3 ครับ แต่โครงสร้างแบบนี้นะครับ ถ้าดูโดยภาพรวมเราก็จะเรียกอันหนึ่งว่าเป็น multiplexer เนาะนะครับ truth table ของวงจรข้างบนก็จะเป็นตัวล่างเนี่ยนะฮะ ถ้า enable เป็น 0 ก็คาไว้ x ไม่ต้องสนใจเลย ก็ไม่มีวงจรไหนที่จะได้ถูกส่งออกไปที่ A ใช่ไหมครับนั่น A ก็จะอยู่ในสภาวะ high impedance แต่ถ้า enable เป็น 1 active ปั๊บนะครับ มันก็คือ A เนี่ยก็จะเท่ากับ Data ตัวใดตัวหนึ่งเนาะขึ้นอยู่กับค่า x นะครับ ก็ตามวงจรที่เขียนมานะครับ แอปพลิเคชันอันหนึ่งก็คือในการสร้าง Boolean function ถ้าเรามี Boolean function อย่างตัวอย่างนี้นะครับ f นะครับเป็นฟังก์ชันของ q x p นะครับ3 input เนาะแล้วเรามี decoder อยู่ถ้า implement แบบตรงไปตรงมาเนี่ย เราก็จะมักใช้ 3 to 8 decoder มา implement ฟังก์ชันนะ เราก็จะเอา input ของฟังก์ชันเนี่ยนะครับป้อนให้เป็น input ของ decoder เราจะนิยมเขียนฟังก์ชันในรูปแบบของ min term หรือ max term ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้ decoder ที่ active high หรือ active low ถ้าเราเลือกใช้ decoder ที่ active high เราก็จะเขียนอยู่ในรูปของ min term ถูกไหมเพราะ min term ก็คือจะ min term อย่างตัวอย่างนี้คือ min term 0 or กับ min term 1 or กับ min term 4 or กับ min term 6 แล้วก็ OR กับ min term นะครับ min term 7ถูกไหมฉะนั้นฟังก์ชันจะเป็น 1 ได้ก็คือ min term ตัวใดตัวหนึ่งเป็น 1 นะครับ แล้วก็จะมองในลักษณะของ active high เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามี decoder ที่เป็น active low เราก็จะมองในมุมของ max term นะครับ ฉะนั้น f ก็จะเขียนในรูปแบบของ max term 2 and กับ max term 3 and กับ max term 5 ตามตัวอย่างนี้เนาะนะครับ ถ้ามีเทอมใดเทอมหนึ่งเป็น 0 เราก็จะสรุปฟังก์ชันได้ว่าฟังก์ชันนั้นเป็น 0 ใช่ไหมนี่คือลักษณะของ active low นะครับ แล้วก็ใช้ decoder ที่เป็น active low เนาะโอเค เรามาดูตัวอย่างกันนะครับเราเริ่มต้นที่มันเป็นลักษณะของ active high ก่อนนะครับฉะนั้น active high เมื่อกี้เขียนไปแล้วคือ OR gate เนาะนะครับ ก็รูป A นี่แหละครับ implement กันตรงไปตรงมา เรามี 3 input ให้ output เนี่ยนะครับ มันก็ corresponding กับ min term อย่างนี้ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน f เนี่ยเกิดจากเอา min term 0 1 4 6 7 มา OR กันก็เอา output ขา 0 1 4 6 7เนี่ยเอามา OR กันก็เป็นฟังก์ชันเลย หรือถ้าเป็น active high อีกแบบหนึ่งก็คือมาที่รูป 4 เราเคยรู้มาว่า f นะครับ ถ้าเท่ากับ min term 0 1 4 6 7 แล้วเนี่ย f bar ก็จะเท่ากับ sigma min term ของที่เหลือ ถูกไหมครับ 2 3 แล้วก็ 5 นะครับ แต่เป็น f bar นะครับ สมมติเราเอา2 3 5 นะครับ มา OR กัน พูดหมายเลข2หมายเลข3แล้วหมายเลข5เนี่ยนะครับ เอามา OR กัน เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ f bar ใช่ไหมครับ ตามนี้นะ f bar ถ้าเราใส่ negate not gate เข้าไปตัวหนึ่งมันก็จะกลายเป็น f ถูกไหมครับ แต่ตัวนี้รวมกันแล้วก็จะกลายเป็น NOR gate ถูกไหมเป็นแบบรูป 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ decoder active high เนี่ยมา implement ได้ในสองลักษณะนะครับ ก็คือลักษณะที่เป็นใช้ OR gate ตรงไปตรงมาเลยก็คือเอาเทอมที่ตรงกับที่เขียนในฟังก์ชันถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าใช้ NOR gate NOR gate นะครับ ก็จะใช้เทอมที่ไม่ได้มีอยู่ในฟังก์ชัน list นะครับ ก็คือที่เหลือก็คือ 2 3 แล้วก็ 5 ใช่ไหมเป็นแบบนี้ นี่คือกรณีที่ output ของ decoder เป็น active high ต่อมาดูในกรณีที่ output ของ decoder active low นะครับ ก็ดูที่ max term ก็ implement ตรงไปตรงมาก็จะเป็นรูป D นี่แหละครับ เพราะ max term ก็จะเป็นนะครับ f เท่ากับ max term 2 and กับ max term 3 and กับ max term 5 2 3 แล้วก็ 5 เอามา and กัน ในทำนองเดียวกันนะครับนะ complement ของ f บะของ f คือ f bar มันก็คือการ max term ของที่เหลือนั่นแหละ ก็คือ max term 0 and กับ max term 1 and กับ max term 4 and กับ max term 6 นะครับ แล้วก็ max term 7 ใส่ invert ไปรอบหนึ่งก็กลายเป็นใช้ NAND gate สรุปว่าถ้าเราใช้ decoder ที่ output เป็นแบบ active low นะครับ เราก็ใช้ max term เนาะ ถ้าใช้ AND gate เราก็ลงตาม list เลย แต่ถ้าใช้ NAND gate เราก็ต้องใช้ขาที่อยู่นอก list นะครับที่เหลือนั่นเอง